อืมหวาน สงสัยจะกินข้าวไม่หมดแล้ว กินผักให้หมด ผักปีอร่อยถูกใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน พยายามนะคะ ขยันลงคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกบ้านเลยเฮงๆปังๆค่ะ จะตักเอาพริกมากินด้วยซะหน่อย เอาพริกสดเนี่ย ถ้าเราเอา เอาไว้ค้างคืนเนี่ย มันก็ไม่อร่อยละ อืม อร่อย มีประโยชน์ อืม กว่าจะผ่านการสร้างรายได้เนี่ย ถ้าเราเอา เอาไว้ค้างคืนเนี่ย มันก็ไม่อร่อยละ อืม มะเขือเนี่ยกินยังไงก็ต้องกัดครึ่งทุกที จะตักเอาพริกมากินด้วยซะหน่อย เอาพริกสด เคี้ยวกินไปด้วย หอมอร่อยดี อืม อืมไก่ก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักต้ม ก็มีกระเจี๊ยบ มีปลาทูทอด แล้วก็มีหัวปลี หัวปลีนี่เอาไปผัดน้ำมันนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยเข้ากันมาก ก็ไม่มีคลิปอะไรก็เอาคลิปชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ เอามาลง ขยันส่งงานเข้าไว้เนาะทุกคนก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ ปกก็ ปิดค่าการมองเห็นช่องเราเลย เพื่อนๆ กระเจี๊ยบเขียวว่ายากแล้ว ได้เครื่องมือมาทำยังไงให้ได้เหรียญยากกว่า ยิ่งถ้าเราไม่ขยันส่งงานด้วยเนี่ย อือหือ ทุกคน แล้วไข่ก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ จะตักเอาพริกมากินด้วยซะหน่อย เอาพริกสด น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักต้ม ก็มีกระเจี๊ยบ มีปลาทูทอด แล้วก็มีหัวปลี หัวปลีนี่เอาไปผัดน้ำมันนะคะ ดูว่ามีชิมิโจได้หรือเปล่า กลัวไปจ้าเอ๋ อืม สรุปอิ่มผักทุกคนกินข้าวไม่หมดจริงๆเจอหัวปีผัดน้ำมันแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิเข้าไปหืม สรุปอิ่มผักทุกคนกินข้าวไม่หมดจริงๆเจอหัวปีผัดน้ำมันแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิเข้าไปหืม หวาน สงสัยจะกินข้าวไม่หมดแล้ว กินผักให้หมด ผักหัวปีดูว่ามีชิมิโจไดหรือเปล่า กลัวไปจ้าเอ อืม ไก่ก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ อืม หัวปีอร่อยมาก หัวปีตัดมาสดๆเอาพริกสดในน้ำพริกหยอดลงไป กระเจี๊ยบเขียวไข่ก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ อร่อยถูกใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนพยายามนะคะขยันลงคลิปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกบ้านเลยเฮงๆปังๆค่ะ อืม อร่อยไหมก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ มะเขือเนี่ยกินทีไรก็ต้องกัดครึ่งทุกที กินข้าวไม่หมดแน่กินแต่ผัก กินข้าวไม่หมดแน่กินแต่ผัก มะเขือเนี่ยกินทีไรก็ต้องกัดครึ่งทุกที กินข้าวไม่หมดแน่กินแต่ผัก อร่อย มีประโยชน์ อืม กว่าจะผ่านการสร้างรายได้ เรามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวที่เอาไปคลุกกับน้ำพริก กับข้าวบ้านๆ เมนูน้ำพริก กินเมื่อไหร่ก็อร่อย กินข้าวด้วยกันกับสุนะคะ มะเขือสีม่วง กรอบๆเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียว สรุปอิ่มผักทุกคน กินข้าวไม่หมดจริงๆ เจอหัวปีผัดน้ำมันแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิเข้าไปหืมอืม อืม อืม หัวปีอร่อยมาก หัวปีตัดมาสดๆ เอาพริกสดในน้ำพริกหยอดลงไปอืม อืมหวาน สงสัยจะกินข้าวไม่หมดแล้ว กินผักให้หมด ผักหัวปี เคี้ยวกินไปด้วย หอมอร่อยดี อืม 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 ใช้มือแล้ว หัวปี ผัดน้ำมัน หยอดน้ำพริกกะปิ อือหือเนี่ยถ้าเราเอา เอาไว้ค้างคืนเนี่ย มันก็ไม่อร่อยละ อืม อืม เรามาเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวที่เอาไปคลุกกับน้ำพริก กับข้าวบ้านๆ เมนูน้ำพริกกินมากเนี่ยถ้าเราเอา เอาไว้ค้างคืนเนี่ย มันก็ไม่อร่อยละ อืม อืมหวาน สงสัยจะกินข้าวไม่หมดแล้ว กินผักให้หมด ผักหัวปี มะเขือเนี่ยกินทีไรก็ต้องกัดครึ่งทุกที ใช้มือแล้ว ทุกที ผัดน้ำมัน หยอดน้ำพริกกะปิ อือหือ อร่อย มีประโยชน์